มันก็จะมีเกลียวนอกเกลียวในเห็นไหมจะต้องพันนะครับวุ่นวายนะครับ มีงวงช้างนะครับ อันนี้เขาเรียกว่างวงช้างนะจ๊ะ แล้วก็จะต้องซื้อสายรัดนะจ๊ะแบบนี้นะจ๊ะแหวนนะจ๊ะหมดเงินอีก แล้วนี่นะจ๊ะหัวดูดนะครับ4 นิ้วนะครับดูนะครับ
อันนี้คือน้ำนะครับที่มันลงมาจากบนนู้นนะจ๊ะ
ท่านสามารถรับชมช่องมัจฉาจอมป่วนได้ตาม playlist เลยนะจ๊ะดำน้ำยิงปลาป่วนหญ้าแพงโกล่าป่วนสาระขี่ม้าแอลป่วนผีและตกปลานะจ๊ะ สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot สดๆนะจ๊ะ <laughs> วันนี้นะครับ เราจะมาคุยกันเรื่องของปัญหากาลักน้ำนะครับ มีคำถามก็ต้องมีคำตอบนะครับ แล้วก็บางคำถามก็กวนๆนะครับหน้าเตะตูดนะครับ ทีนี้เราจะมาไขข้อข้องใจของหลาย ๆ ท่านนะครับ ดูนะ อันนี้คือต้นแบบของผมนะครับ ที่ผมทำกาลักน้ำผมก็ดูจากเขามาก่อนนะครับ เพราะผมทำทีหลังเขานั่นนะครับ ดูนะครับว่าสูงไหมนะครับ อันนี้ของเขานะเขาจะมีขาตัวนี้นะครับ ใกล้ๆกับไอ้ตัวนี้นะครับ โครงเหล็กนี่นะครับ ประตูน้ำนะ อันนี้คือของเขานะครับ แล้วเดี๋ยวไปดูของผมกันว่าเป็นยังไงนะครับ แต่ผมกำลังจะบอกว่าสิ่งที่ผมทำน่ะมันไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องและผมพูดตลอดนะครับ เดี๋ยวเราไปคุยกันด้านในนะครับ ไปดูของผมเลยดีกว่า เดี๋ยวผมจะเฉลยทุกอย่างนะครับ ที่มีคนมาคอมเมนต์ว่าผมก็มีนะครับ ว่าอย่างงู้นอย่างนี้หลอกลวงบ้างนะครับ เอาน้ำจากที่ต่ำขึ้นที่สูงได้ไง <laughs> ไม่ได้ดูดีๆนะครับ ก็อย่าคอมเมนต์นะครับ โชว์โง่ อายเขานะครับ โอเค ใครดูคลิปนี้อยู่นะครับ ฝากกดติดตามช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot นะครับ และที่สำคัญนะครับ กดติดตามแล้วนะครับ กดกระดิ่งและนั่งดูโฆษณาให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ที่ทำคลิปมานะครับ คนดูเยอะมากนะครับ หลักจะ 200,000 แล้วนะ เฉพาะคลิปเดียวนะครับ กาลักน้ำแล้วก็หลายๆคลิปนะครับ กาลักน้ำช่วงนี้ฮอตมากเลยนะครับ กาลักน้ำแล้วก็ คนกดติดตามนะครับ บอกตรงๆเลย ผมไม่ได้เงินจากกาลักน้ำนะ กดติดตามผมไม่ได้เงินนะครับ แต่การนั่งดูโฆษณาผมได้ตังค์นะครับ แล้วการนั่งดูหรือกดติดตามนะครับ มันก็ทำให้ผมได้ทราบว่า มีคนดูเราจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นกดไปเถอะนะครับ ผมไม่ได้เงินอะไร แต่ที่ได้เงินจริงๆ คือต้องนั่งดูโฆษณาช่วยนะครับ ช่วยผมเพื่อที่จะได้เป็นค่าอาหารน้องม้านะครับ ถ้าดูใน playlist แล้วเนี่ย มันคือชีวิตจริงของผมทั้งหมดเลย โอเคปะว่าแล้วเราไปดูข้างในกันดีกว่านะครับ นี่นะครับคือคลองส่งน้ำที่ผมใช้ดูดน้ำนะครับ แล้วทำกาลักน้ำนะครับมันจะยาวแบบนี้นะครับ ในช่วงเวลาที่เขาใช้การเกษตรนะครับ ก็จะมีการเปิดประตูน้ำเพื่อที่จะดึงเข้าไร่ตัวเอง มันก็ทำให้ระดับน้ำนั้นลดลงตกลงโดยที่เราไม่สามารถคาดคะเนอะไรได้นะครับหนึ่งนะครับ เป็นคำถามที่ถามมาว่าทำไมช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot ไม่เช็คว้าวว้าวว้าว <laughs> ไม่ทำว้าวว้าวว้าวมันจะทำได้ยังไงเรา มันจะทำเช็ควาวได้ยังไง ในเมื่อคลองเนี่ยมันเป็นคลองเกษตรนะครับ มันไม่ได้มีใครคุมดูแลแบบว่ามาตรฐานนะครับเนี่ยนะคลองเนี่ยนะ คิดอยากจะหาปลาจับปลา
ก็ปิดน้ำเอาซะอย่างนั้นนะครับปิดฝายซะอย่างนั้นเพื่อจับปลาเหตุผลฟังไม่ขึ้นนะครับเพราะว่าบางทีเขาตั้งเครื่องสูบไว้นะครับเครื่องสูบเขาเนี่ยพอน้ำไม่ดูดนะครับเครื่องเสียนะครับเครื่องเป็นแสนนะ คนพวกนี้นะครับก็จะมีความมักง่ายนะครับไม่มีความรับผิดชอบในหน้าที่แล้วก็หาเล็กหาน้อยแบบเนี้ยนะครับอันนี้หลายๆที่ก็เป็นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมถึงไม่สามารถเช็ควาล์วได้นะครับก็คือไม่สามารถเช็ควาล์วได้ไม่สามารถตั้งวาล์วได้แล้วที่สำคัญคือในท่อผมเนี่ยถ้าใครกดติดตามจริงๆและดูใน playlist ของ กาลักน้ำนะครับก็จะเห็นว่าท่อผมมีปัญหาอยู่นะครับแล้วท่อผมเนี่ยมันคือท่อต้นแบบ นะ ก็ต้องดูตั้งแต่ EP แรกเลยนะครับจะได้ความรู้สาระเกี่ยวกับการเดินท่อการทากาว การประยุกต์ต่างๆนะครับก็จะเห็นทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าดูคลิปเดียวแล้วเอามาตัดสินน่ะมันตัดสินไม่ได้นะครับต้องดูทั้งหมดคุณถึงจะรู้ว่าความรู้ทั้งหมดของผมเนี่ย ผมโง่ไปก่อนคุณนะครับ <laughs> ผมทำมาจากศูนย์นะครับก็ใช้คำว่าโง่แล้วกันว่าคนไม่รู้มันก็ต้องโง่นะ นั่นนะครับคือระดับน้ำ อันนั้นคือสระผมแล้วนะเดี๋ยวผมจะหาจุดเด่นๆให้นะอันนั้นบ้านผมกำลังสร้างอยู่นะครับและนี่คือ แปลงแพงโกล่าและนั่นคือท่อกาลักน้ำที่ผมดึงไป มาเดี๋ยวเราไปหาจุดดีกว่า อันเนี้ยพูดอย่างเงี้ยเกินอย่างเงี้ยเพื่อที่จะเข้าประเด็นที่2หรือที่3 <laughs> นะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน นี่นะครับคือสระน้ำที่ผมทำกาลักน้ำลงไปนะครับนี่นะครับนี่นะครับคือสระน้ำผมนะ แล้วนะครับผมเอากาลักน้ำเนี่ยลงในจุดนี้เป็นจุดแรกนะครับ พอลงในสระน้ำนี้เต็มแล้วนะครับท่อเนี่ยไล่ลมมาลงหมดนะครับจุดแรกในที่ของเราเสร็จปุ๊บนะครับผมก็บีบน้ำนะครับไล่ท่อขึ้นไปข้างบนนะครับปล่อยบนที่ทั้งหมดนะครับ หลายๆท่านนะครับไม่เคยดูคลิปแรกพอดูคลิปนี้หรือคลิปใดคลิปหนึ่งแล้วเนี่ยมาตัดสินว่าผมเนี่ยดูดน้ำจากในสระแล้วก็ขึ้นไปนะครับมันเป็นไปไม่ได้นะครับมีแต่คนโง่เท่านั้นที่จะคิดแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นผมกำลังหลอกด่าอยู่ <laughs> รู้ตัวไว้ซะนะไอ้พวกที่มาคอมเมนต์แล้วก็ไม่ดูตั้งแต่ EP แรกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันไม่มีใครทำได้นะครับที่มาคอมเมนต์นะครับนี่เป็นการตอบคำถามให้นะนี่คือสระผมที่ผมนะกำลังสร้างบ้านนะครับแล้วก็กำลังทำคอกม้าด้วยนะครับทีนี้นะครับเราหันมาตึ๊ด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 คลองน้ำมันอยู่ตรงนี้นะครับนี่นะครับคลองน้ำมันอยู่นี่ เราเดินมาดูกันดีกว่าว่าจริงไหมนะครับเดี๋ยวจะหาว่าผมตัดต่อภาพอีก พวกนี้มันมีนะครับพวกน้ำล้นแก้วเนี่ย บางทีก็เห็นยอดวิวนะครับคนดูเยอะก็เข้ามาคอมเมนต์ในเชิงเสียหายพูดจาหยาบคายนะครับ น่า จับตีตูดจริงๆนะครับ อุตส่าห์ทำคลิปดีๆมาให้นะครับเอาสาระความรู้มาให้แทนที่จะกดติดตามนะครับ <laughs> ก็ไม่กดติดตามนะ แล้วก็ยังจะมาว่าผมอีกว่าผมตอแหล <laughs> ผมไม่ได้เป็นคนตอแหลนะครับ ผมเนี่ยตอเลยละตอจริงๆเนี่ย นะครับตอไปทุบหัวคนที่มาว่าเนี่ยนี่นะครับคือจุดที่ผมดูดน้ำ ฟังเสียงน้ำนะ น้ำน่าจะมีลมอยู่นะในท่อนี้ต้องกรอกใหม่นะลูกน้องน่าจะเพิ่งมากรอกนะครับเดี๋ยวจะตะโกนเรียกลูกน้องมาดูดใหม่เพราะท่อที่ฟังแล้วลมยังมีในท่อนะครับ น้ำลงไม่เต็มท่ออันนี้เราจะเช็คได้ โอเคนะครับเราคุยเรื่องระดับน้ำกันก่อน นี่คือกาลักน้ำนี่คือคลองที่ไม่สามารถควบคุมได้นะครับปั๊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 บนู่นบ้านผมอยู่นู่นนะครับสูงไหม ที่ผมสูงไหม มันดูจากตรงนี้ลงไปในสระตรงนี้นะครับล่างนี่นะที่มันเพิ่งเห็นเพราะว่าเขาเพิ่งตัดอ้อยก็คือสระจะอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ ไปถึงตรงนู้นเพราะระดับตรงนู้นน่ะยังต่ำนะแล้วก็ใกล้เคียงกับที่เราดูดน้ำตรงนี้เก็ตแล้วนะครับ อันนี้เป็นคำถามคำตอบนะครับที่มีคนมาว่าผมหาว่าผมหลอกลวงนะครับผมไม่ได้หลอกนะครับผมดูจากที่สูงเนี่ยนะครับแล้วก็ค่อยๆแพนกล้องเดี๋ยวด่ากูอีกนะครับ <laughs> ไปลงที่ต่ำนะครับในสระแล้วก็ปล่อยมันวิ่งขึ้นตรงนู้นนะครับเพราะว่าน้ำตรงนู้นนะฝั่งนู้นมันยังต่ำกว่าระดับนี้นะครับที่ดูดโอเคใช่ไหมเข้าใจแล้วนะพวก ชอบคอมเมนต์นะครับพวกเกรียนคีย์บอร์ดทั้งหลายนะครับแล้วสิ่งที่ผมเอามาพูดวันนี้นะครับเหมือนกับหลอกด่านะครับก็คืออยากหลอกด่าอยากด่ามันจริงๆนั่นแหละนะครับเพราะว่าผมไม่อยากให้พ่อแม่พี่น้องนะครับที่เข้ามาดูในช่องมัจฉาจอมป่วนใน playlist ของกาลักน้ำนะครับหรือ ปลูกหญ้าแพงโกล่าหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับก็คือที่เป็นสาระเนี่ยผมไม่อยากให้พี่น้องนะครับต้องผิดพลาดเพราะคนเหล่านี้นะครับหรือคอมเมนต์แย่ๆที่โผล่เข้ามานะครับเดี๋ยวจะเขวกันไปนะ ส่วนนะครับเรามาคุยกันเรื่อง ทรงนี้นะครับผมไม่ได้แนะนำให้หลายๆท่านทำนะครับเพราะอะไรเมื่อกี้ที่เราดู มา before นู่นนะครับ <laughs> ต้นนู้นนะครับ before อันนี้เป็น after นะครับก็คือ เขาทำแบบนี้แล้วผมก็ไปคุยกับคนที่เขาทำต่อท่อเนี่ยเขาก็บอกว่ายกให้มันสูงขึ้นนะครับเพราะทีแรกผมคิดว่าระดับตรงเนี้ยถ้าตรงเนี้ยสูงอ่ะฝั่งนู้นก็จะสูงไปด้วยใช่ไหมเสมอกันของผมเนี่ยมีเจตนานะครับเป้าหมายคือให้มันสูงเท่ากับ ขอบรั้วด้านหน้านะครับจะได้ปล่อยน้ำแล้วปลูกแพงโกลาได้นะครับแต่ซึ่งความจริงแล้วมันไม่ใช่พอผมได้ทำนะครับ แล้วผมมานั่งประมวลวิเคราะห์ดูทำไมน้ำมันไม่ขึ้นผมถึงเจอปัญหานะครับปัญหาจริงๆแล้วเนี่ย การที่จะทำให้น้ำขึ้นสูงได้นะครับระดับท่อนะครับจะต้องสูงไม่ใช่เอาท่อไปจุ่มอยู่ขี้โคลนล่างนู่นนะครับตูดแล้วก็ทำตัวนี้สูงมันไม่เกี่ยวกับตัวนี้เลยครับตัวนี้ผิดนะครับกากบาทเลยตืดๆนะครับความเป็นจริงแล้วเนี่ยน้ำเราปลายท่อเราอยู่ตรงไหนจุ่มไว้แค่ไหนนะครับระดับน้ำที่จะไปได้นะมันก็จะเท่านั้นนะครับ ตรงนี้ยังไงนะครับตรงนู้นก็เช่นกันนะครับซูมเข้าให้ ตืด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 2 คูณ 5 2 3 3 2 2 5 5 3 3 9 4แล้วโอ้ยซูม4ระดับ <laughs> 4.5 บ้าไปแล้ววันนี้นะครับคึกคืนเลยนักหนานู่นนะครับที่ผมเอาขึ้นนะดูท่อนะ จริงไหม ดูนะครับดูนะครับจริงไหมคนงานกำลังทำงานกันอยู่ นี่นะครับผมปล่อยให้น้ำไปถึงนู่นเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย สิ่งเหล่านี้นะครับ มันไม่เกี่ยวกับหัวตัวนี้นะครับมันเกี่ยวกับระดับตอนที่ดูดนะครับปลายท่อว่าเราเอาลงขนาดไหนอันนี้ผมเคยพูดไปแล้วนะครับเมื่อคลิปที่แล้วนะครับที่เพิ่มความแรงของกาลักน้ำนะครับที่เขาข้ามถนนนะครับรวมถึงระดับน้ำนะครับผมก็เขียนไว้ให้นะครับตอนไปเที่ยวทะเลเนี่ยใน EP ที่เท่าไหร่ไม่รู้แล้วแหละลองไปดูใน playlist นะครับก็จะเห็นเองนะครับว่าวาดภาพประกอบไว้อันนี้นะครับก็เอามาไขข้อข้องใจนะครับจะได้เห็นกันจะๆไปว่าผมพูดจริงทำจริงนะครับลงสมัครครั้งนี้เลือกตั้งผมด้วยนะเลือกผมด้วย <laughs> ว่าไปนั่นนะครับเลือกไปเก็บขยะหรือไง นะครับก็อันเนี้ยก็จบไปนะครับในรูปทรงคือผมแนะนำไปว่ายังไงรู้ไหม ตัวเนี้ยนะครับมันเปลืองนะครับมันไม่ใช่ตัวเนี้ยในเมื่อตัวเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ผิดแล้วอันนั้นเป็นองค์ความรู้แรกที่ผมรู้มาก็คือ มันเป็นความรู้ที่ผิดอ่ะ ก็มันไม่เกี่ยวกับตัวนี้นะครับมันเกี่ยวกับระดับน้ำนะครับระดับน้ำฝั่งนี้กับฝั่งนู้นอ่ะหัวดูดน่ะจะต้องเท่ากันน้ำถึงจะไปได้เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับเราไม่จำเป็นจะต้องตั้งขึ้นเราก็จะประหยัดเงินไปอีกนะก็คือที่ผมแนะนำไปก็คือตัวเนี้ยยิงตรงมาใช่ไหมแล้วก็เอาเจ้าตัวเนี้ยนะครับมาใส่ไว้ตรงนี้แทนแล้วก็ใช้ข้องอ45นะครับ ใส่หักแล้วก็เอาท่อเนี่ยต่อลงไปเลยนะครับเราก็จะประหยัดท่ออีกไม่ต้องใช้ท่อทั้งเส้นอย่างนี้นะครับเราก็จะประหยัดท่อนะครับแค่นี้เองจบละ เรากรอกน้ำก็ง่ายด้วยถ้ามันอยู่ระดับนี้นะครับเราก็กรอกน้ำจากตัวนี้เลยปึ๊บนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เกี่ยวกับตัวนู้นละทีแรกผมคิดว่าระดับมันอยู่นู่นนะครับอันนี้เป็นความโง่แรกของผมแล้วกันผมด่าตัวเองให้ฟังนะเผื่อบางคนที่อยากด่าผมจะได้ยิ้มได้ <laughs> นะครับอันเนี้ยทรงเนี้ยไม่แนะนำนะครับเพราะว่ามันไม่เกี่ยวกันละมันเป็นความรู้ที่ผมเจอด้วยตัวเองนะครับ ก็คือแก้ไขในจริงๆแล้วมันอยู่ปลายท่อนะครับโอเคจบไปนะทรงเนี้ยที่ผมแนะนำให้คนอื่นไม่ให้คนอื่นทำเพราะว่ามันผิดนะครับแล้วก็สิ่งที่แนะนำให้ทำแบบที่พูดไปเมื่อกี้คือสิ่งที่ถูก โอเคนะจ๊ะ เสร็จปุ๊บเรามาต่อกันอีกนะครับว่า มีคนถามผมเยอะมากเลยว่ามันมีหัวกระโรกไหมนะครับเนี่ยมันมีหัวกระโหลกไหมใส่หัวกระโหลกไหม บอกเลยว่าไม่ได้ใส่นะครับ <laughs> ตอนไม่ใส่นะครับใส่เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะความรู้มันเยอะไงนะครับ มันเปลืองนะครับกูอยากทำให้ดีที่สุดนะครับหลายๆท่านก็อาจจะคิดแบบนี้เฮ้ยกูจะทำให้ดีที่สุดกูต้องใส่หัวกะโหลกนะครับพอใส่หัวกะโหลกนะในหัวกะโหลกมันจะมีหัวมันจะเป็นลิ้นนะครับมันจะสามารถปิดเปิดนะครับมันจะหุบเข้าในเวลาน้ำดูดปุ๊บมันก็จะพับเข้าในนะครับน้ำก็จะเข้าแต่พอระดับน้ำถ้ามันระดับเท่ากันเนี่ยฝามันก็จะค่อยๆค่อยๆคลายแล้วก็ปิดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยหัวกะโหลกไม่จำเป็นสำหรับกาลักน้ำเลยนะครับไม่ต้องใช้นะครับส่วนถ้าเราจะกองขยะหรือเศษต่างๆเดี๋ยวเราไปกองในสระนะครับเพราะว่ารูระบายน้ำที่ผมทำไว้นั้นผมแก้ไขเรียบร้อยนะครับผมเย็บกระสอบไว้ตรงนู้นนะครับเดี๋ยวเรียกลูกน้องก่อนเต้า ดีมาละบงอยู่ละเลซี่แด ตะโกนไปบอกลูกน้องนะครับใช้เถื่อนๆแบบนี้ตะโกนตรงนี้นะครับเสียงเบามันไม่ได้ยิน บอกให้เอาถังมานะครับเพราะมีลมอยู่ในท่อนะครับเดี๋ยวกรอกใหม่ เสร็จปุ๊บนะครับเรามาต่อกันนะครับว่า หัวกะโหลกนะครับไม่ได้ใช้นะครับยืนยันว่าไม่ได้ใช้หัวกะโหลกนะครับเดี๋ยวจะเอาลงไปดูข้างล่างนะครับว่ารูน้ำออกในสระจุดแรกเนี่ยผมทำเย็บไอ ตะข่ายนะครับสีน้ำเงินเนี่ยไว้เป็นถุงเพื่อกองเศษขยะต่างๆรวมถึงนะครับลูกปลาพันธุ์ปลาธรรมชาติที่มันเป็นปลาล่าเหยื่ออย่างเช่นนะครับ ปลาบูนะครับ ปลาไอกระจกใสๆนะครับปลาที่เราไม่ต้องการปลาช่อนเนี่ยมันก็จะไปอยู่ในกระชังนั้นนะครับเพราะตอนนี้ในสระผมมันมีปลาบูหลายตัวเลยนะครับเราไม่ต้องการเพราะว่าเราเลี้ยงปลา กินพืชไว้นะครับเดี๋ยวปลาพวกนี้จะไปไล่กินปลาเรานะครับโอเคนะครับตรงนี้เดี๋ยวพาไปดูฝั่งนู้นนะครับจะได้จบๆไปนะครับหัวกะโหลกไม่ใช้นะจ๊ะ แล้วคำถามนะครับที่มีก็คือนะครับก็จะเป็นประมาณเนี้ยที่ถามกันนะครับว่าเรื่องของระดับน้ำนะครับถ้าพื้นที่เท่ากันใช้ได้ไหมนะครับผมก็ทำคลิปให้ดูแล้วนะว่าถ้าเราดูดจากตรงนี้นะครับผิวน้ำเนี่ยนะครับเราก็จะต้องได้พื้นดินนะครับที่เราปล่อยเนี่ยก็คือจะต้องเท่ากับระดับผิวน้ำเหมือนกันนะครับก็คือต้องต่ำกว่าที่เราดูดนะครับถ้าเป็นสระนะครับมีคนถามนะครับว่าถ้าดูดจากสระไปเนี่ยมันจะได้ไหมนะครับเดี๋ยวผมยกยอดไปคุยกันข้างล่างดีกว่า นี่นะครับเราจะมาเติมน้ำกัน นี่คือแรงดูดของลมธรรมชาตินะของกาลักน้ำนะครับ เมื่อกี้บอกไปใช่ไหมว่ามันมีลมอยู่ข้างในนะครับกรอกน้ำเนี่ยเดี๋ยวเราจะเติมกันไปแล้วเราจะกรอกกันไปเรื่อยๆ ตัดภาพลงมาที่สระของผมนะครับนี่อันนี้คือน้ำนะครับที่มันลงมาจากบนนู้นนะจ๊ะ โอเคนะครับหายสงสัยกันแล้วนะสำหรับใครที่ไม่ได้ดูคลิปดีๆนะครับแล้วก็มาบอกว่าผมเนี่ยเอาน้ำจากตรงนี้นะครับ แล้วก็ เอาขึ้นวิ่งท่อขึ้นไปนู่นนะครับมันไม่ใช่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยดูคลิปดีๆนะครับ หรือว่าอยากจะแค่คอมเมนต์ มาป่วนก็แล้วแต่นะครับแต่ผมอธิบายให้สำหรับคนที่เขาสนใจและเขาอยากใช้พลังงานธรรมชาติจริงๆให้ฟังกันนะครับอันนี้ก็เป็นการอธิบายให้ฟังอีก step หนึ่งแล้วกันแล้วที่สำคัญนะครับ ย้อนไปดูตั้งแต่ EP 1 นะครับใน playlist ของกาลักน้ำนะครับแล้วคุณจะเข้าใจในเรื่องของการต่อระดับน้ำนะครับแล้วก็หลายๆคลิปนะครับมีคนคอมเมนต์ว่าเอ้ยกว่าจะเข้าเรื่องทำไมมันเยอะจังนะครับบางเรื่องบางประเด็นคือผมพูดเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่ต่อกันทุกคลิปทุกคลิปอะทุกคลิปที่ทำคือมันจะต่อกันนะครับไม่ได้มาเรียกเรตติ้งเรียกวิวอะไรต่างๆนะครับมันจะเป็นเรื่องที่ต่อกันเพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่ได้ดูทุกคลิปคุณจะ ไม่เข้าใจนะครับแล้วคุณก็มาคอมเมนต์ว่าผมนะครับก่อนที่จะว่าผมเนี่ยคุณย้อนไปดูใน EP 1 ก่อนแล้วกันแล้วคุณจะ understand โอเคนะครับอันนี้ก็คือน้ำลงจุดนี้นะครับตอนนี้เราให้หญ้าแพงโกล่าไปหมดแล้วนะครับทำสปริงเกอร์ไว้ นะอิ่มน้ำหมดแล้วนะอันนี้ก็คือถุงนะครับที่เรากองไว้นะครับเพื่อที่จะไม่ให้ปลาล่าเหยื่อลงมานะครับแล้วก็เศษต่างๆนะครับ ฝุ่นอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะครับเศษนู่นเศษนี่เศษนั่นมันก็จะลงในถุงนี้นะครับแล้วเราก็เอามาทิ้งเป็นทีเป็นทีนะครับอย่างเงี้ยดีกว่านะครับส่วนหัวกะโหลกนะครับเดี๋ยวเราไปดูในห้องน้ำนะครับคือถอดทิ้งไว้จริงๆไม่ได้ใช้นะครับไม่ใช่ว่าไม่เคยใช้ใช้แล้วนะครับพอฟังเข้ามานะครับเสียงลือเสียงเล่าอ้างอันใดนะครับก็ทำให้ผม นั่นแหละเสียตังค์เล่นเปล่าๆนะครับ300กว่าบาทถ้าจำไม่ผิดนะครับแล้วก็มาต่อทงต่อท่อซื้องวงช้างมาเป็นเอเลี่ยนอีกนะครับที่ต่อกันไปก็จะมีนะครับที่ทำไว้แล้วก็คือในคลิปที่ผ่านๆมานะครับลองไปไล่ดูแล้วกัน ที่แน่ๆเนี่ยฝากกดติดตามนะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กันอยากรู้ว่าคนดูกี่คนนะครับ แล้วในการที่กดติดตามช่อง YouTube เนี่ยไม่มีผลอะไรเลยนะครับเกี่ยวกับการได้เงินนะครับสิ่งที่จะได้เงินคือนะครับการดูโฆษณาของพวกท่านนะครับถ้าท่านชอบในสาระความรู้ของผมแล้วก็มันเป็นสิ่งที่พิสูจน์ได้จริงนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็นั่งดูโฆษณาด้วยนะครับ แล้วนะครับแล้วที่สำคัญ ก็คือ ระดับน้ำพวกนี้นะครับมันเป็นเรื่องจริงนะครับมีคนถามว่าเอาน้ำจากตรงนี้นะครับมีคนถามจริงๆนะอันเนี้ยไม่เชื่อก็ดูใน playlist นะครับหรือคอมเมนต์ต่างๆนะครับที่เขาคอมเมนต์มามีคนถามว่าเอาน้ำจากสระนี่นะครับขึ้นมานะครับปล่อย นะครับอย่างเงี้ยได้ไหมนะครับห่างกัน15เมตร20เมตรเนี่ย ได้นะครับไม่ใช่ไม่ได้ถ้าจุดนี้นะครับมันต่ำกว่าคือต้องวัดจากระดับน้ำจะภาพกว้างก็ไม่รู้จะให้ยังไงน้ำ อยู่ระดับนี้ใช่ไหมฝั่งเนี้ยนะครับที่เราจะปล่อยไปดินมันจะต้องต่ำกว่านะครับก็คือจะต้องเป็นลักษณะนี้นะครับทะแยงลงเนี่ยมันถึงจะได้แต่ถ้า ดินมันแค่นี้นะครับมัน น้ำตรงนี้ต่ำกว่าในสระต่ำกว่านะครับมันไม่สามารถที่ ผมนะครับก็ไม่สามารถที่จะดึงน้ำเนี่ยมาใส่นี่ด้วยวิธีการกาลักน้ำเพราะว่ามันไม่มีแรงดูดไม่มีสุญญากาศไม่มีแรงโน้มถ่วงมันทำไม่ได้นะครับมีอย่างเดียวก็คือ สิ่งที่ผมทำเนี่ยผมเอามาจากยอดดอยนู่นนะครับด้านหลังนะมันไม่ใช่ถึงขั้นดอยหรอกแต่มันสูงกว่ามันอยู่บนนู้นนะครับแล้วก็ลงมานี่นะครับแล้วก็วิ่งปึ๊สมานี่แล้วก็ไปนู่นนะครับตรงเนี้ยยังต่ำกว่าที่ผมดูดมา หายข้อสงสัยนะครับแล้วถ้ามันเป็นระดับเนี้ยนะครับทำยังไงวิธีแก้นะครับสมมติน้ำในสระอยู่แบบนี้นะครับที่เราต่างระดับกันแค่นี้นะครับ ถ้ามีน้ำเข้ามาเรื่อยๆก็ดีนะครับก็คือมีการเติมน้ำเหมือนผมเนี่ยเห็นไหมนะครับเอาน้ำเข้ามาอย่างเงี้ยตลอดเรื่อยๆก็ดีก็คือเราก็เซาะร่องนะครับทำไว้และปล่อยน้ำตรงนี้ให้มันล้นขอบๆหน่อยนะครับน้ำจะได้วิ่งตามท่อนะครับแล้วทำรูระบายไว้อย่างเงี้ยน้ำมันก็มาใช้ได้นะครับในกรณีแบบนี้ได้แต่จะต้องมีน้ำเข้าตลอดนะเพราะว่าถ้าปล่อยน้ำไว้มันน่าจะต่ำกว่ากันนะครับ ก็นี่เป็นวิธีแก้เกมที่บอกได้ง่ายๆแต่ถ้าเสมอกันเป็นไปไม่ได้ที่จะใช้กาลักน้ำนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ไปดูได้ใน playlist นะครับที่ผมสร้างไว้ก็คือเรื่องของระดับน้ำและผมก็วาดภาพให้ดูวาดระดับต่างๆการข้ามเขานะครับเรื่องของแอร์แวร์ควรมีไม่มีผมก็อธิบายไว้หมดแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดู หัวกะโหลกที่เก็บไว้ในห้องน้ำกันดีกว่าว่าจริงไหมที่ผมถอดทิ้งไว้นะครับ และนี่นะครับที่เราเพิ่งเอาออกมาจากห้องสุขานะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับที่จะต้องต่อ เอาความจริงเลยนะที่จะต้องต่อเข้ากับท่อ PVC นะครับมันก็จะมีเกลียวนอกเกลียวในเห็นไหมจะต้องพันนะครับวุ่นวายนะครับมีงวงช้างนะครับอันนี้เขาเรียกว่างวงช้างนะจ๊ะแล้วก็จะต้องซื้อสายรัดนะจ๊ะแบบนี้นะจ๊ะแหวนนะจ๊ะหมดเงินอีกแล้วนี่นะจ๊ะหัวดูดนะครับ4นิ้วนะครับดูนะครับ ใหญ่พะโดพะทอนะครับพะโดนี่แปลว่าใหญ่นะครับภาษากะเหรี่ยงนะครับแล้วก็ <laughs> แม่ง นี่นะครับเสร็จแล้วก็ต้องถอดทิ้งไว้นี่เห็นไหม เนี่ยครับถึงบอกนะครับว่ามันไม่ได้มีความหมายอะไรเลยนะครับมันไม่ต้องใช้นะครับหัวตัวนี้แล้วที่สำคัญมันมีลิ้นเห็นไหมที่ผมบอกไปนะครับในคลิปก่อนๆแล้วเมื่อกี้ด้วยนะมันมีลิ้นผมก็ถอดลิ้นออกนะครับเพราะว่าลิ้นปิดเปิดเนี่ยเวลาระดับน้ำจากตรงนู้นมานะครับมันจะไม่มีแรงดันมากนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องปล่อยให้มันฟรีนะครับให้มันไหลได้เช็คเช่นเดียวกับแอร์แวร์ที่ผมทำไว้ตรงนี้นะครับที่ผมรื้อออกไปแล้วนะครับแอร์แวร์ที่เคยติดตรงนี้ผมก็บอกแล้วว่าแอร์แวร์เนี่ยมันจะมีประโยชน์แต่เมื่อข้ามเนินลูกนี้ไปตรงนู้นนะครับมันจะมีแรงดูดส่งนะครับแรงอัดแต่ถ้าไม่ใช่แค่ปล่อยน้ำในพื้นที่ของผมเนี่ยแค่นี้ ไม่มีความจำเป็นนะครับปล่อยแอร์แวร์นะครับออก รื้อใหม่ต่อท่อใหม่ครับเป็นท่อเปลือยทั้งหมดนะครับตรงเลยเนี่ยขึ้นมาถึงขอบรั้วเลยนะอันนี้นะครับก็จะเป็นประสบการณ์ตรงนะครับ เป็นวิชาการส่วนตัวนะครับที่มันเป็นได้จริงๆนะครับมันเป็นความรู้จริงๆที่แบบ มันต้องทำอ่ะนะครับถ้าดูคลิปอย่างเดียวแล้วไม่ทำ ก็ไม่รู้เรื่องถ้ามาดูคลิปนี้อย่างเดียวแล้วไม่ไปย้อนดูตั้งแต่แรกไม่ทำไม่ลงมือก็ไม่รู้เรื่องแล้วจะมาบ่นว่าผมเนี่ยขี้โม้ได้ยังไงนะครับซึ่งผมก็พูดความจริง <laughs> ที่ผมสวยไหม <laughs> แอบโชว์ที่ตัวเองนะครับโอเคนะครับสิ่งทั้งหมดเนี้ยก็เป็นปัญหาที่ถามกันมานะครับแล้วก็ผมก็ตอบให้หมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ดูแล้ว กดติดตามเลยนะครับเพื่อเป็นหนึ่งกำลังใจนะครับแล้วก็ฝากนั่งดูโฆษณาให้ด้วยนะครับลิ้นจะพันกันแล้วเพราะว่าต้องรัวนะครับแบตจะหมดโอเคนะจ๊ะจุ๊บๆอย่าลืมนะ ว่ากดติดตามผมไม่ได้ตังค์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ผมได้ตังค์จาก YouTube อยู่แล้วนะครับการกดติดตามไปก็แค่เพิ่มเพื่อนขึ้นมาให้ท่านน่ะได้เห็นนะครับไม่ต้องไปกลัวว่ากดติดตามแล้วจะดังนะครับมันก็คงอยู่แค่นี้แหละผมอะนะครับเพราะทั้งหมดในช่องอะผมทำจากความรักนะครับแล้วก็เป็นงานส่วนตัวที่ทำจริงๆไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงม้าปลูกหญ้าแพงโกล่านะครับการลักน้ำนะครับ ฝึกม้าขี่ม้าตกปลาดำน้ำยิงปลานะครับก็เป็นส่วนตัวของผมทั้งหมดนะครับก็ฝากกดติดตาม นั่งดูโฆษณาให้ด้วยนะจ๊ะท้ายคลิปนะจ๊ะเพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวจะเอามาบอกว่าเคยถ่ายหนังนะครับถ่ายหนังยังไงบ้างนะครับถ้าคิดว่าผมกลัวผมดังนะผมเคยดังมายิ่งกว่านี้นะครับผมไม่จำเป็นจะต้องมาดังอยู่ใน YouTube หรอกนะครับผมดังตั้งแต่เด็กแล้วนะครับผมเป็นผู้ประกาศข่าวของ อำเภอ Maesot นคร Maesot นะครับ เป็นดีเจนะครับมีใบผู้ประกาศข่าวด้วยนะครับแล้วก็อ่านข่าวนะครับแล้วไปถ่ายหนังสมัยเรียนรามคำแหงแล้วก็เรียนราม3 ปีจบปริญญาตรีนะจ๊ะ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมมีสิ่งที่ผมเป็นผมไม่มีความจำเป็นที่จะต้องอยากดังโดยการปั่นกระแสในสิ่งที่ทำไม่ได้นะครับและสิ่งที่ผมทำอยู่ตอนนี้นะครับก็คือสิ่งที่อยากจะให้พ่อแม่พี่น้องเนี่ย ที่ต้องการดึงน้ำมาใช้ฟรีเนี่ยได้ใช้ได้จริงๆนะครับแล้วก็สิ่งที่ผมได้มากกว่านั้นนะก็คือบุญนะครับมันเป็น ปัญญาบารมีนะครับ ที่ผมจะถ่ายทอดปัญญาผมออกไปแล้วก็ให้มันเป็นบุญกลับมาสำหรับผมถึงจะเห็นตัวไม่เห็นตัวแต่ผมก็มีความสุขที่ ได้ให้หลายๆคนนะครับได้เปิดปัญญานะครับเพราะตอนผมทำใหม่ๆเนี่ยผมโง่มากผมฟังเขาผมเสียเงินเสียเวลา แล้วก็ปวดหัวมากในการที่อยากให้น้ำเนี่ยจากตรงนู้นนะครับให้มันไหลลงมานะครับแล้วก็ขึ้นไปนะครับ บนนู้นให้ได้นะครับเนี่ยผมใช้สมองผมเยอะมากแล้วก็ผมอะเคยที่แบบทำไม่ได้ผมเอาเครื่องนะครับมาตั้งไว้ตรงนี้ปั๊มน้ำนะครับ10แรงนะครับดูดจากตรงนี้ต่อขึ้นไปไว้ตรงนู้นนะครับดูสิความที่กว่าผมจะได้ความรู้มานะครับมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย สิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ทำได้จริงและผมก็ปรารถนาดีจริงๆถึงทำคลิปนะครับถึงทำ YouTube ให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูกันนะครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไม่ต้องงมคงไม่ต้องโง่เหมือนผมนะครับ โอเคทั้งหมดทั้งมวลก็ได้ระบายความในใจมาทั้งหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นข้อซักถามที่หยามกันนะครับแล้วก็ดูถูกกันก็มีใช้คำหยาบๆคล้ายๆก็มีแต่ผมไม่ถือสาหรอกนะครับเพราะว่าเวรกรรมมันมีจริงเดี๋ยวก็ไล่ทันกันเองแหละยุคนี้นะครับมันไว ที่แน่นั่งดูโฆษณาด้วยกดติดตามด้วยไปละบ๊ายบาย